สวัสดีครับ ผมกฤษแสงวิเชียรนะครับ ผมเป็น co-founder ของ iFlow iFlow เป็น Deep Tech หรือเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในสภาวะที่เรียกว่า flow stage flow stage เนี่ยเป็นภาวะที่ลื่นไหลผ่อนคลาย มีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานใดงานหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสภาวะที่คนทำงานหรือคนที่เรียนหนังสือเนี่ยต้องการเป็นอย่างมากในปัจจุบันนี้ เหตุผลก็เพราะว่า กว่า พันสองร้อย ล้านคนทั่วโลกตอนนี้เนี่ยจมอยู่กับสภาวะเครียดนะครับ กดดัน กังวล หรือแม้แต่เบิร์นเอาท์หมดไฟกับการทำงาน สิ่งเหล่านี้เป็นตัวบล็อกไม่ให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า flow หน้าที่ของ iFlow ก็คือสร้างสภาวะ flow ด้วยเทคโนโลยี iFlow ครับ การใช้งานง่ายมากครับ แค่สวมหัวนะครับ Headset ของ iFlow ก็จะทำหน้าที่ช่วยให้ User เนี่ยเกิดสภาวะที่เรียกว่าผ่อนคลาย มีสมาธิจดจ่อเรื่อยๆนะครับ ควบคู่ไปกับการใช้แอปพลิเคชัน ซึ่งมีฟังก์ชันหลากหลายมาก มีทั้งการฝึกฝน การเล่นเกมนะครับ แล้วก็การดูในสถิติในสภาวะของตัวเราเองหรือทีมงานของเรานะครับ ยังไม่พอครับ เราก็ยังมี Micro Learning Program นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับการพัฒนาสภาวะ Flow ให้ User ได้ใช้งานได้ตลอดเวลา ส่วน Segmentation นะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของคนที่ปฏิบัติ กลุ่มโค้ช กลุ่มกูรู กลุ่มนี้เราทำงานร่วมกับสถาบันโค้ชไทย แล้วก็สถาบัน ไอ ซี เอฟ นะครับ แล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆ ในกลุ่ม ซี อี โอ แล้วก็ในกลุ่มของ organization ขนาดใหญ่นะครับ ทั่วโลก ทีมเราแข็งครับ เพราะว่าผู้คิดค้นเนี่ยเป็นวิศวกรจาก NASA นะครับ แล้วก็เป็นผู้บริหารนะครับของสถาบัน First จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทีมเราเป็นทีมของจุฬา Deep Tech นะครับ ได้ spin off ออกมาสร้างเป็น สตาร์ทอัพ นะครับ โดยมีจุฬาเนี่ย เอ่อ back up แล้วก็เป็นหุ้นส่วนเราด้วยนะครับ ตลาดใหญ่ครับ เราคาดว่าการ penetrate ตลาดเนี่ยสามารถกระจายจากประเทศไทยไปยังเอเชีย และไปยังยุโรปอเมริกาได้นะครับ มูลค่าตลาดตอนนี้ก็คือ ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเราสามารถขยายได้ภายในระยะเวลา หกถึงแปด ปีนะครับ เหตุผลเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Product หรือว่า Service เนี่ยที่ทำให้คนเกิดสภาวะที่เรียกว่า Flow เนี่ยยังมีเราอยู่เพียงเจ้าเดียวนะครับ เจ้าอื่นเนี่ยยังช่วยทำให้คนผ่อนคลายเฉยๆ หรือว่านั่งสมาธิเฉยๆ แต่ของเราสามารถมีสมาธิจดจ่อกับการทำงาน แล้วก็ทำงานไปได้เรื่อยๆ โดยสวม iFlow ที่ศีรษะครับ ในอนาคตเนี่ยครับ ตัว เอ ไอ ของเราเนี่ยก็จะพัฒนาสภาวะจิตนะครับ ทั้งรูปแบบของ headset นะครับ รูปแบบของ Smart Watch และรูปแบบของ เอิ่ม Smart Device ต่างๆ ซึ่งอันนี้จะกลายเป็นอาณาจักรของเราในอนาคตครับ เริ่มต้นด้วย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ มีทั้งซื้อขาดแล้วก็ Licensing นะครับ สอง ปีนี้มูลค่าบริษัทเติบโตขึ้น สองจุดห้า ล้านเหรียญแน่นอนครับ และช่วงสิงหาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะเปิดให้ Seeding ลงทุนนะครับ เอ่อ มูลค่า สิบห้า ล้านบาท ภายใน สิบแปด เดือนเราจะโตเกิน ห้า เท่าก็คือไปที่ สามจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นเฟสแรกตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ beta หรือช่วงที่สามารถที่จะขายของได้แล้ว เราจะเปิด Pre-order เร็วๆนี้ แล้วก็จับมือร่วมกับ เอิ่ม แพลตฟอร์มใหญ่ๆนะครับ อย่าง Headspace อย่าง Calm หรือ MyValley นะครับ ดังนั้น User ของเรามีกระจายอยู่ทั่วโลก แล้วสินค้าเราสามารถกระจายทั่วโลกได้ด้วยตัว Headset ก่อน แล้วก็แอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถทำให้คนมีสภาวะที่เรียกว่า Flow ได้ ตอนนี้ทุกคนสามารถติดต่อขอทราบรายละเอียดหรือว่าสนใจลงทุนหรือ Pre-order ได้นะครับ ตาม เอิ่ม รายละเอียดที่อยู่หน้าจอตอนนี้เลย ตัวผมเองเนี่ยเป็น เอ่อ ซี พี โอ หรือ Chief Product Officer แล้วก็เป็น Co-founder ของ iFlow ก็จะมีรายละเอียดข้อมูลพร้อมเลยให้กับ เอ่อ ผู้ที่สนใจซื้อหรือลงทุนครับ ก็ขอบคุณครับ